การขับรถทางไกลเป็นเวลาหลายชั่วโมงถือเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ และถ้าออกนอกเส้นทางที่ไม่คุ้นชิน ก็อาจจะเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดได้ สวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนัง หนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Wind Chill ปี 2007 เป็นเรื่องราวของเอมิลี่ที่ต้องเดินทางกลับบ้านในช่วงคริสต์มาสแต่กลับต้องพบเจอเหตุการณ์ประหลาดที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ผมจะเล่าให้ฟัง ผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับ วันที่ 23 ธันวาก่อนคริสต์มาสเพียง 2 วัน ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ภายในห้องสอบภาควิชาปรัชญา นางเอกผมจะเรียกเธอว่าเอมิลี่นะครับ เอมิลี่ทำข้อสอบของเธอเสร็จหมดตั้งนานแล้ว ตอนนี้เพียงแค่รอให้เวลาหมดเพื่อจะได้ออกนอกห้องสอบเท่านั้น มีข้อความเข้ามาที่โทรศัพท์ ถามเรื่องการกลับบ้านที่เดลาแวร์ในช่วงคริสต์มาสปีนี้ เอมิลี่ตอบ เธอจะกลับโดยรถประจำทาง ปลายสายจึงแนะนำให้ลองไปอ่านบอร์ดเพื่อนเดินทาง เพื่อจะมีใครที่มาทางเดียวกัน เสียงออดหมดเวลาดังขึ้น เอมิลี่คว้ากระเป๋าแล้วลองเดินไปดูบอร์ดตามคำแนะนำ นี่ใกล้คริสต์มาสเต็มที อากาศหนาวจนเริ่มติดลบ หิมะปกคลุมขาวโพลนไปทั่ว โชคดีของเธอ มีคนจะกลับเดลาแวร์พอดี เอมิลี่ดึงเบอร์โทรที่ติดอยู่ออก เธอเป็นคนแรกที่ดึงมัน เธอจะโทรไปหาเมื่อเก็บข้าวของเสร็จแล้ว เวลาผ่านไปบ่ายสามกว่าๆตอนนี้ในมหาลัยก็แทบไม่มีคนเหลือ เอมิลี่เดินมาจุดที่รถจอดรอ มันเป็นรถที่เก่าเอามากๆ และก็ยังรออยู่แม้จะเลยเวลานัดมา2 ชั่วโมงกว่าแล้วก็ตาม คนขับเป็นเด็กหนุ่มชื่อไลอันนั่งหลับหัวพิงหน้าต่าง เอมิลี่เคาะกระจกเรียกเบาๆ เมื่อไลอันตื่นขึ้นก็รีบเปิดประตูลงมา เปิดท้ายรถให้เอมิลี่เก็บกระเป๋า แต่มันก็แทบไม่มีที่เหลือ ไลอันบอกแบบอายๆเขาเพิ่งโดนไล่ออกจากหอ เอมิลี่จะจัดการเรื่องนี้เอง สั่งให้ไลอันไปเปิดฮีเตอร์ในรถรอได้เลย เอมิลี่เก็บของของเธอจนได้ แล้วก็รีบขึ้นรถ โดยลืมถุงใบหนึ่งที่หยิบออกมาเพื่อวางกระเป๋าของเธอแทนที่ ประตูรถทำเธอหงุดหงิดอีกครั้ง พอเปิดไม่ได้ ไลอันก็รีบแก้ตัว มันติดเป็นบางครั้งเท่านั้น และที่ยิ่งไปกว่านั้น กระจกไฟฟ้าข้างเธอมันก็เสีย มันจึงปิดไม่สนิท พอเริ่มออกรถ เอมิลี่ก็คุยโทรศัพท์กับที่บ้านตลอด เรื่องการเดินทางที่ต้องอยู่บนถนนไปเกือบ5 ชั่วโมง รวมถึงเรื่องแฟนเก่าของเธอ ตลอดเวลาที่คุย ไลอันดูไม่สบอารมณ์นัก และมันก็ชัดเจนจนเอมิลี่สังเกตได้ เธอบอกทางปลายสายว่าคงต้องวางแล้ว มีคนไม่สบอารมณ์อยู่ที่นี่ หลังวางสาย เอมิลี่ยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปไลอัน พร้อมให้เขาดูด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม เวลาโมโหหน้าตาของไลอันเป็นแบบนี้ ไลอันพูดออกมาแบบหมดความอดทน เอมิลี่มากับเขาจึงต้องมีหน้าที่คุยกับคนขับเท่านั้น เอมิลี่งงอะไรวะนั่งรถมาด้วยแค่นี้นะไลอันก็ยังยืนยันมาด้วยกันก็ต้องช่วยกันทุกอย่างหารสอง มันทำให้เอมิลี่อึ้งกับตาคนนี้มากแต่เมื่อตัดสินใจมาด้วยแล้วก็ต้องพยายามทำให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นที่สุด เอมิลี่หาเรื่องมาคุยจนได้เธอถามเรื่องบ้านของไลอันอยู่ที่ไหนเรียนที่ไหนไลอันอ้อมแอมตอบเขาเรียนที่เซนต์ไวทัสอะคาเดมี่เอมิลี่ก็งงเธออยู่มาตั้งแต่เด็กไม่เคยได้ยินโรงเรียนนี้เลย ไลอันโบยไปว่ามันเป็นโรงเรียนคาทอลิกเอมิลี่อาจจะไม่เคยได้ยิน ซึ่งเธอก็ส่ายหน้าและยิ้มน้อยๆแบบไม่ค่อยเชื่อนัก ถนนทอดยาวสู่เดลาแวร์สองข้างทางปกคลุมไปด้วยหิมะนานๆจะมีรถผ่านมาสักคันหนึ่ง ไลอันบอกเราทั้งคู่ลงเรียนวิชาเดียวกันเอมิลี่ตอบกลับตรงๆเธอไม่เคยเห็นเขา วิชาปรัชญาห้องตั้งใหญ่คนตั้งเยอะจะไปรู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นใครและในห้องนั้นส่วนใหญ่คงเรียนศาสนาฝั่งตะวันออกมั้ง ไลอันยอมรับเขานี่แหละที่เรียนเอกศาสนาฝั่งตะวันออก เอมิลี่หัวเราะออกมาเพราะเธอจุดใต้ตำตอเข้าแล้ว จากนั้นไลอันก็ได้รู้ว่าเอมิลี่เธอเรียนเอกวิศวะที่มาเรียนปรัชญาเพราะได้ยินมาว่าวิชานี้เก็บเอได้ง่าย ถ้าพูดเรื่องปรัชญาไลอันจะตอบอย่างฉะฉานเขาคิดว่าการเวียนเกิดไม่ใช่การกลับชาติการเวียนเกิดคือการเกิดเป็นสิ่งเดิมๆวนเวียนซ้ำๆอยู่แบบนั้นแต่การกลับชาติมาเกิดไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งเดิมเสมอไป เอมิลี่ยิ้มที่เห็นไลอันมีความสุขกับสิ่งที่เขาได้อธิบาย จากนั้นเปิดวิทยุฟังเพลงเพื่อเป็นการจบการสนทนา เวลาล่วงเลยไปจนตอนนี้ 5:15 เอมิลี่นั่งทาเล็บเท้าอย่างสบายใจไลอันเองก็แอบมองเธออยู่บ่อยครั้ง เอมิลี่บอกไลอันแวะปั๊มด้วยถ้าเห็นไลอันก็ตอบรับได้เลยเขาจะถ่างตาดูให้ เอมิลี่สะดุดหูกับคำว่าถ่างตาเพราะมันดูน่ากลัว ไลอันพร้อมหาเรื่องคุยอยู่แล้วจึงถามเรื่องการทำศัลยกรรมตาเขาทำกันอย่างไร เอมิลี่ตอบแบบไม่มองหน้าก็เลเซอร์ไง ไลอันเถียงเขาก็ต้องลอกตาด้วย เอมิลี่ก็ยังยืนยันเลเซอร์เท่านั้นและเธอก็จะทำมันในช่วงปิดเทอมนี้เพราะเธอเกลียดการใส่แว่น ไลอันบอกทำไมล่ะเอมิลี่ดูดีมากๆตอนที่ใส่แว่น ทำให้เอมิลี่ชะงักไปก่อนจะหันมาถามไลอันเห็นเธอตอนไหนในเมื่อเธอไม่เคยใส่ออกมานอกหอพักเลย ไลอันมีท่าทีอึกอักไม่ตอบแต่ก็โบยไปว่าข้างหน้ามีปั๊มแล้วเราจะแวะกันที่ปั๊มนี้ นั่นทำให้เอมิลี่คิ้วขมวดขึ้นมาทันที มันชักจะแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้ว ปั๊มในชนบทไม่ค่อยจะสะอาดนักแต่ก็ต้องแวะเพราะไม่รู้จะมีปั๊มอีกเมื่อไหร่ หลังเติมน้ำมันเสร็จไลอันเดินไปเรียกเอมิลี่เธอขอให้แวะปั๊มแต่พอมาถึงแล้วกลับนิ่งนั่นก็เป็นเพราะเล็บของเธอยังไม่แห้งและมันก็ถึงปั๊มเร็วกว่าที่คิด ไลอันไม่รอช้าสั่งให้เอมิลี่ขึ้นขี่หลังเขาซึ่งมันก็ทุลักทุเลไม่น้อยแล้วเข้าไปด้านในที่เป็นร้านอาหารสภาพของห้องน้ำมันก็แย่สุดๆเอาน่ามาถึงแล้วก็ต้องกลั้นใจให้มันจบๆไป หลังเสร็จธุระเอมิลี่ลองใส่แว่นดูมันเหมือนที่ไลอันบอกจริงหรือเปล่าว่าเธอใส่แล้วดูดี แต่พอมองหน้าตัวเองในกระจกสักพักก็ต้องถอดออกเธอไม่เคยชอบหน้าตัวเองตอนใส่แว่นเอาซะเลย พอถึงตอนจะออกประตูห้องน้ำมันกลับเปิดไม่ได้เธอทั้งทุบประตูและส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเอมิลี่กระชากสุดแรงจนลูกบิดประตูหลุดติดมือเธอรีบใส่มันกลับเข้าไปแล้วหมุนอีกครั้งโชคดีที่คราวนี้มันเปิดได้มีคนนั่งอยู่หน้าห้องน้ำแต่ก็ไม่มีใครสนใจจะมาช่วยเธอเลยสำไลอันก็มัวแต่คุยกับพนักงาน เอมิลี่เดินมาหาอย่างหัวเสียถามไม่ได้ยินเสียงเธอเรียกเลยหรือทั้งที่เธอได้ยินเสียงไลอันอยู่ใกล้ๆซึ่งไลอันก็บอกเขาไม่ได้ยินอะไรเลย ก่อนออกมาพนักงานย้ำกับไลอันทางหลวงคือดีที่สุดจำเอาไว้ เอมิลี่ได้ยินก็คิดว่าไลอันหลงแต่เขาก็ยืนยันถนนเส้นนี้เขาขับมาเป็นล้านๆครั้งแล้วพร้อมหันไปมองหน้าพนักงานอย่างไม่พอใจซึ่งพนักงานก็งงฉันผิดอะไร ก่อนขึ้นรถเอมิลี่ให้เงินช่วยค่าน้ำมันแต่ไลอันก็ไม่ยอมรับเขาไม่เคยเอาเงินของเพื่อน พอรถออกมาจากปั๊มแสงก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆไลอันมองหาป้ายบอกทางตลอดเวลาและในที่สุดเขาก็เห็นทางแยกของถนน 606 ไลอันคิดอยู่สักครู่แล้วตัดสินใจเลี้ยวออกจากถนนหลวงเข้าถนน 606 เอมิลี่สั่งให้กลับไปทางหลวงแต่ไลอันก็จะมาทางนี้นี่เป็นทางลัดไปอีกไม่ไกลก็จะเข้าทางหลวงเหมือนเดิมซึ่งเอมิลี่ไม่รู้เรื่องทางเธอจึงต้องเงียบไป ถนนเส้นนี้แคบและมีหิมะหนาตลอดสองข้างทางมันวิ่งผ่านป่าที่บางจุดต้องผ่านจุดที่มีศพฝังอยู่ไม่ไกลตอนนี้รถอยู่ในหุบเขาเอมิลี่บอกคลื่น FM เดินทางเป็นเส้นตรงมันไม่สามารถอ้อมเขามาได้แต่ถ้า AM แล้วก็ได้สบายทำให้ไลอันรู้สึกทึ่งที่เอมิลี่รู้เรื่องแบบนี้ด้วย ไลอันชวนคุยเรื่องคริสต์มาสทำให้รู้ว่าพ่อกับแม่ของเอมิลี่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังเล็กทุกๆคริสต์มาสเธอต้องเที่ยวไปฉลองบ้านพ่อและบ้านแม่เจอไก่งวงปีละ2ตัวของขวัญปีละ2ชิ้นปีนี้แม่เช่าคอนโดที่ริมหาดไลอันพูดเสริมเขาชอบชายหาดหน้าหนาวมันดูสวยและโรแมนติกเอมิลี่มองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนใช้ความคิดแล้วหันมาถามที่บ้านไลอันชอบไปหาดเลโฮบอตหรือสโตนฮาร์เบอร์ ไลอันตอบครอบครัวของเขาชอบไปหาดสโตนฮาร์เบอร์เอมิลี่สวนกลับบ้านเธอชอบไปหาดเลโฮบอตส่วนเพื่อนๆของเธอชอบไปหาดเจอร์ซี่ไลอันบอกเขาก็ชอบที่นั่นเหมือนกันเอมิลี่ยกมือขึ้นปิดปากหันมองออกไปนอกหน้าต่างจากนั้นก็หันมา หาดเจอร์ซี่กับหาดสโตนฮาร์เบอร์มันคือที่เดียวกันแสดงว่าบ้านของไลอันไม่ได้อยู่ที่เดลาแวร์อย่างที่บอกไลอันเป็นใครกันแน่ ไลอันรีบบอกคือเรื่องมันซับซ้อนเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟัง ระหว่างนั้นเป็นทางลงเนินทั้งสองข้าง และมีสะพานเล็กๆอยู่ตรงกลาง มีรถวิ่งสวนมาหนึ่งคัน ส่วนเอมิลี่เธอก็ยังไม่ยอมหยุดโวยวายว่าไลอันกำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้เธอกลัวมากๆ ถนนที่ไม่มีไหล่ทางและสะพานที่แคบทำให้รถทั้งสองคันเฉี่ยวกัน รถไลอันหมุนอย่างแรงและไปกระแทกข้างทางจนทั้งคู่สลบ ส่วนรถคันนั้นขับหายไปโดยไม่ลงมาดู หลังผ่านไปพักใหญ่ ซึ่งก็เป็นเวลา6:30ท้องฟ้ามืดสนิท เอมิลี่ตื่นขึ้นก่อน เธอรีบลงมาจากรถเพื่อหาสัญญาณมือถือ ขณะที่เอมิลี่กำลังลุ้นสายของเธอจะโทรติดหรือไม่ ก็มีเสียงถามกำลังทำอะไรมาจากด้านหลัง เอมิลี่สะดุ้งสุดตัวหันกลับมาไลอันนั่นเอง เอมิลี่พยายามโทรหาตำรวจแล้วแต่สัญญาณไม่มี เมื่อถามถึงโทรศัพท์ของไลอันเขากลับบอกว่าตัวเขาไม่มีมือถือ ไลอันถามเอมิลี่เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเธอก็ปลอดภัยดี แต่อาการของไลอันดูไม่ดีนัก มันอาจเกิดจากการที่หัวไปกระแทก ไลอันสงสัยรถที่ขับมาชนหายไปไหน และทำไมไม่มีรอยล้อ เอมิลี่คิดและมองตามพื้น ซึ่งมันก็ไม่มีรอยล้ออย่างที่ไลอันบอกจริงๆ ไลอันเดินไปดูที่เหวข้างๆ มันก็ไม่มีอะไร จากนั้นทั้งคู่กลับมาที่รถ ปรากฏว่าล้อหน้าติดหล่มใหญ่ ไลอันจะให้เอมิลี่เป็นคนขับ ส่วนเขาจะเป็นคนเข็น หลังลองพักใหญ่ก็ไม่มีทีท่าว่ามันจะขยับ ไลอันจะกลับขึ้นรถ แต่เอมิลี่ล็อกประตูไม่ให้เข้า พร้อมต่อว่าไลอันคือคนที่ทำให้ทุกอย่างแย่ ขับรถออกนอกเส้นทางจนเกิดเรื่อง นี่มันก็ยังไม่ได้ใกล้บ้านของเธอเลยด้วยซ้ำ แล้วไอ้รถคันนี้มันก็ติดแงกจนไปไหนไม่ได้ ทั้งหมดคือความผิดของไลอัน ไลอันก็เถียง ตอนขับรถเขาได้ยินเอมิลี่บอกเบื่อทางหลวง เลยพามาทางนี้ มันเคยเป็นจุดชมวิวที่สวย ไลอันยืนยันทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด หลังสงบสติอารมณ์ไลอันจะเดินกลับไปที่ปั๊มเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยให้เอมิลี่นั่งรออยู่ที่รถ ท่ามกลางความมืด อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว เอมิลี่ใช้เทปกาวแปะหน้าต่างเพื่อปิดไม่ให้อากาศเข้า แต่ในขณะนั้นเองมีเงาเงาหนึ่งเดินผ่านมา กระจกขึ้นฝ้าทำให้มองเห็นไม่ชัด เอมิลี่รู้สึกกลัว แต่อีกใจหนึ่งก็คิดถึงความช่วยเหลือ เธอตัดสินใจเปิดประตูรถออกวิ่งตามร่างนั้น เอมิลี่ตะโกนเรียกด้วยเสียงที่ดัง แต่ร่างนั้นก็ไม่สนใจ ยังคงเดินทางเข้าป่า เฮ้ย มีมือมาจับไหล่เอมิลี่ เธอหันกลับมาด้วยความตกใจ ไลอันนั่นเอง เอมิลี่บอกเธอเห็นชายคนหนึ่งเดินหายเข้าไปในป่า ไลอันตั้งสติแนะนำให้กลับไปที่รถน่าจะดีกว่า แต่เอมิลี่กลับสงสัยทำไมไลอันกลับมาเร็วนัก ปั๊มอยู่ตั้งไกล ไลอันบอกปั๊มปิดไปแล้ว เขาเขียนโน้ตขอความช่วยเหลือทิ้งเอาไว้ แต่เอมิลี่ไม่มีทางเชื่อ ปั๊มพวกนี้เปิด 24 ชั่วโมงไม่ใช่หรือ ไลอันเถียง นั่นปั๊มเล็กเขาปิดเร็ว แล้วก็เดินขึ้นรถทันที เอมิลี่ที่ไม่มีทางเลือกจำใจต้องกลับขึ้นรถด้วยเช่นกัน เพราะรถยังติดเครื่องและมีฮีตเตอร์ช่วยให้อุ่น เอมิลี่สังเกตเห็นเลือดที่หูไลอัน แต่ไลอันบอกเขาไม่เป็นอะไร เอมิลี่ถามเรื่องบ้านไลอันอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เขายอมบอกความจริง บ้านเขาอยู่ที่เกลนฟอลคนละทางกับที่นี่เลย เขาแอบชอบเอมิลี่แต่จีบผู้หญิงไม่เป็น การที่ได้อยู่กับเอมิลี่ 6 ชั่วโมง มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เอมิลี่สงสัยโดยปกติเธอกลับบ้านด้วยเครื่องบินตลอด มีเพียงครั้งนี้เท่านั้นที่จะกลับรถโดยสาร ไลอันยอมบอกความจริง ในวันนั้นเขานั่งอยู่ด้านหลังของเธอ เห็นข้อความในแชทจึงรู้เอมิลี่จะหารถกลับบ้านที่เดลาแวร์ เขารีบออกมาที่บอร์ดเขียนป้ายหาเพื่อนร่วมทางติดเอาไว้ เขาขอโทษที่พยายามจีบด้วยวิธีนี้ แต่ถึงอย่างไรในที่สุดเขาก็ต้องบอกความจริงทุกอย่างอยู่ดี มันอาจจะเป็นเรื่องน่ารักน่ารักของเราถ้าทุกอย่างไปได้สวย เอมิลี่หัวเราะออกมากับคำว่าเรา ไลอันรีบบอกให้หยุดด้วยความอาย และตอนนี้เขาก็เริ่มหิวแล้ว อาหารอยู่ท้ายรถเขาจะลงไปเอา เหมือนเอมิลี่จะนึกอะไรออก ใช่แล้วเธอวางมันที่ท้ายรถและไม่ได้หยิบขึ้นรถมาด้วย ไลอันโวยวายทันที เขาจ่ายไป 60 ดอลลาร์ ในนั้นมันมีแต่ของที่เอมิลี่ชอบทั้งนั้น แม้กระทั่งแตงกวาดอง เอมิลี่ถึงกับอ้าปากค้าง เขารู้เรื่องเธออย่างแท้จริง เอมิลี่ยอมรับเธอชอบแตงกวาดองจริงๆ แล้วไลอันก็นึกออก เขาเคยทำขนมตกอยู่ใต้เบาะ ขณะที่กำลังหาไลอันร้องเสียงดังจนเอมิลี่ตกใจ แท้จริงแล้วเขาแค่แกล้งเธอเท่านั้น ไลอันจ้องหน้าเอมิลี่แย่งกรรไกรที่เธอถือแทนอาวุธ มาตัดขนมแบ่งกันคนละครึ่ง ปากก็ยังไม่ยอมหยุดบ่นเรื่องเอมิลี่ลืมถุงอาหาร แต่แล้วการสนทนาก็ต้องยุติลงเมื่อเครื่องของรถดับ ซึ่งสาเหตุของมันก็คือถังน้ำมันรั่วตอนกระแทกทำให้ตอนนี้น้ำมันในถังไม่มีเหลือ รถติดเครื่องไม่ได้ฮีเตอร์ก็ไม่มี อุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆ ไลอันเปิดท้ายรถ หาเสื้อผ้าหนาๆของเขามาแบ่งกันใส่ เพื่อให้อยู่รอดถึงฟ้าสาง ไลอันมีวิธีแก้หนาวของคนสองคนมานำเสนอ แต่เอมิลี่รู้ทันเธอปฏิเสธทันที ผ่านไปสักพัก เอมิลี่ปวดฉี่จนทนไม่ไหว เธอเดินลงจากรถอ้อมไปอีกด้านเพื่อทำธุระ เมื่อเสร็จกิจแล้วก็รู้สึกโล่ง เอ้ย คนกลุ่มหนึ่งเดินผ่านเธอไป มันห่างเพียงไม่กี่เมตร เอมิลี่ทรุดตัวลงนั่งด้วยความกลัว คนกลุ่มนี้แต่งตัวเหมือนนักบวช หนึ่งในนั้นหันมามองเธอ แล้วออกเดินต่อ เอมิลี่ตะโกนเรียกไลอัน บอกเห็นคนกลุ่มหนึ่งเดินผ่าน ไลอันรีบวิ่งตามไปดูแต่ก็ไม่เห็นใคร แล้วสายตาก็ไปเห็นคนอีกกลุ่มหนึ่งเดินขึ้นเขา แม้ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหนทั้งคู่ก็ตามไม่ทัน ไลอันหยุดเขาเจ็บที่หลังจนวิ่งต่อไม่ได้ ให้เอมิลี่ไปรอที่รถ เขาจะตามพวกนั้นไปเอง บางทีเขาอาจจะช่วยพวกเราได้ แต่เอมิลี่คิดว่ามันแปลก พวกนั้นมองมาที่เธอแต่ไม่มีท่าทีว่าจะช่วยอะไรเลย ในที่สุดเอมิลี่ก็ต้องกลับมารอที่รถ อาการไลอันแย่ลงเรื่อยๆ เขาไอถี่ขึ้นและก็ไอเป็นเลือดแล้วในตอนนี้ ไลอันเดินผ่านป่าที่มองแทบไม่เห็นอะไรมาจนพบบ้านหลังหนึ่ง สภาพของมันผุพังจนไม่เหลือความเป็นบ้าน ไลอันเก็บกระดาษปึกหนึ่งขึ้นมาแล้วค่อยๆเดินสำรวจ มีเงาเงาหนึ่งผ่านหลังไปโดยที่ไลอันไม่ทันเห็น มีสร้อยกางเขนตกอยู่ มีศพที่ดูเหมือนใส่ชุดนักบวช ไลอันตกใจมาก และในนี้ก็ยังมีอีกหลายศพ และที่น่ากลัวกว่าคือศพที่ยืน ไลอันรีบออกจากที่นั่นทันที โดยไม่เห็นว่าศพนั้นหันมองมาทางเขา ภาพตัดมาที่รถ เอมิลี่เห็นชายคนหนึ่งเดินผ่าน ท่าทางการเดินของเขาดูไม่ปกตินัก แต่ชั่วโมงนี้ไม่ว่าอะไรผ่านมา นั่นคือความหวังการมีชีวิตรอด เธอวิ่งตามไปและพยายามเรียก แต่ก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียง อย่าทิ้งผมลงแม่น้ำ วนๆอยู่แบบนั้น หนำซ้ำที่ข้อเท้ายังมีลวดมัดอยู่ เอมิลี่เอื้อมมือไปแตะหลัง มันร้อนจนเธอตกใจ ร่างนั้นหันมาอย่างเร็ว เผยให้เห็นใบหน้าที่เขียวคล้ำและอืดจนบวม ที่มือก็มีลวดมัดด้วยเช่นกัน เสียงอย่าจับผมกดน้ำดังอยู่อย่างต่อเนื่อง เอมิลี่ล้มลงถอยหลัง เธอก็ไปชนกับบางอย่าง เมื่อเงยหน้าดูก็พบเด็กหนุ่มสองคน ใบหน้าเละเทะจากอุบัติเหตุ เอมิลี่กรีดร้องดังไปทั้งป่า ไลอันได้ยินก็รีบวิ่งมา พบเอมิลี่นอนอยู่กลางสะพาน ถุงมือขาดเป็นรอยไหม้ ไลอันเรียกสติเธอและพากลับขึ้นรถ ไลอันเล่าเรื่องบ้านร้างที่เขาไปเจอมา เก็บหนังสือพิมพ์เก่ามาด้วย เอมิลี่จึงเอามันมาปิดช่องหน้าต่าง ทั้งคู่ช่วยกันทำโดยไลอันโอบอยู่ด้านหลัง ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกดีมากในช่วงเวลานี้ หลังช่วยกันติดจนเสร็จ เธอก็ยอมอยู่ในอ้อมกอดของเขา เวลาล่วงเลยมาจนถึง5 ทุ่มไม่มีใครหลับ เอมิลี่กลัวถ้าเธอหลับไปแล้วจะไม่ตื่น เหมือนที่เคยได้ยินมา มีเสียงเคาะกระจกอย่างดัง ตำรวจนั่นเอง ทั้งสองดีใจมากเล่าเรื่องอุบัติเหตุให้ฟัง แต่ตำรวจพูดเพียงว่าห้ามจอดตรงนี้ทำเอาทั้งคู่ถึงกับงง ไลอันพยายามอธิบายเรื่องราว แต่ก็เหมือนตำรวจไม่ได้ฟัง เขาพูดซ้ำๆอยู่แบบนั้น ตรงนี้เป็นที่ห้ามจอด แต่ก็สามารถอลุ่มอล่วยได้ถ้ามีข้อตกลง เอมิลี่คิดว่าโดนตำรวจไถตัง เธอขอเงินทั้งหมดจากไลอัน ซึ่งมันก็มีอยู่เพียง 40 ดอลแล้วลงไปให้ตำรวจข้างนอกรถ ตำรวจบอกแถวนี้มีคนตายเยอะ โชคดีที่เขาผ่านมาเห็น และบอกให้เอมิลี่ขึ้นรถตำรวจดีกว่า เอมิลี่ปฏิเสธและจะเดินกลับ ตำรวจตวาดด้วยเสียงที่ดัง แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ห่างไปไม่ไกลนัก มีบาทหลวงคนหนึ่งยืนดูเหตุการณ์อยู่ ตำรวจพยายามดันเอมิลี่เข้ารถ แต่ก็ถูกไลอันมาพร้อมกับท่อนเหล็กในมือ ฟาดเข้าที่หน้าของตำรวจ น่าแปลกที่ร่างนั้นค่อยๆสลายไป แล้วทั้งคู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นอีกทีบนรถ ไลอันรู้สึกเจ็บมือ เพราะตอนนี้มือของเขานั้นกำท่อนเหล็ก และมันก็ติดจนเอาไม่ออก เอมิลี่ช่วยแกะให้ ซึ่งมือของเขาถูกหิมะกัดจนถึงระดับ 3 วิธีแก้ไขเบื้องต้นที่คิดได้ในตอนนี้ก็คือ ต้องหาที่อุ่นๆ เพื่อให้เนื้อที่มือไม่ตาย เอมิลี่จึงเอามือของไลอันมาวางที่ท้องของเธอ เอมิลี่สับสนมาก มันเกิดอะไรขึ้น พวกนั้นมามาไปไป เธอไม่อยากคิดเรื่องผีแต่มันก็น่าจะใช่ เอมิลี่เข้าอ้อมกอดของไลอันอีกครั้ง และวางมือของเขาไว้ที่หน้าท้อง ตอนนี้เธอหิวมาก และถุงที่ไม่ได้เอามาด้วย มันก็มีแต่ของที่เธอชอบทั้งนั้น ไลอันรู้เรื่องเกี่ยวกับเธอทุกอย่าง จนเอมิลี่พูดติดตลก ถ้ามีทนายอยู่แถวนี้ จะขอให้เขาสั่งห้ามไลอันเข้าใกล้เธอ สายตาของเอมิลี่ไปเห็นข่าวบนหนังสือพิมพ์ที่ปิดช่องหน้าต่าง มันเป็นข่าวเหตุการณ์เมื่อวันที่ 23 ธันวา ปี 1953 บาทหลวงได้ยินเสียงอุบัติเหตุ พวกเขามาเป็นกลุ่มแรกเพื่อสวดมนต์ให้วัยรุ่นสองคน แต่เขาก็โปรยหัวไว้เท่านี้ ด้วยความเพลียของทั้งคู่ เอมิลี่จะให้ไลอันนอนก่อน เธอจะอยู่ยามเอง จากนั้นค่อยสลับกัน เวลาผ่านไปจนถึง 2:30 รถจมหิมะเกือบทั้งคันแล้วในตอนนี้ เอมิลี่สะดุ้งตื่นจากเผลอหลับ กระดาษหลุดอีกแล้วลมจึงเข้า เอมิลี่ซ่อมมัน มีเสียงเพลงเก่าจากวิทยุดังขึ้นทั้งๆที่ไม่ได้เปิด เอมิลี่มองออกไปนอกรถ ครั้งนี้มีไฟฉายฟาดกระจกจนแตก ลากเธอลงจากรถ แต่ภาพคู่ขนานก็คือตำรวจนายนั้นกำลังลากสาวคนหนึ่งลงจากรถ เธอดิ้นสุดกำลัง แต่ก็สู้แรงตำรวจไม่ไหว มันลากเธอไปที่รถตำรวจแล้วก็เริ่มบีบคอ มีกลุ่มบาทหลวงมายืนอยู่ด้านหลัง มันจึงจับเธอขึ้นรถ แต่ตอนนี้เอมิลี่กำลังกระตุกเหมือนฝันร้าย ไลอันรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเห็น เขาพยายามปลุก เธอลุกขึ้นมา แต่เอมิลี่ก็ยังไม่รู้สึกตัว เสียงเพลงจากวิทยุดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมรถตำรวจมาจอดด้านหลัง ไลอันมองหาตำรวจคนนั้น และครั้งนี้กลับเป็นอากาศเย็นสุดขั้วเข้ามาตามช่องแอร์ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือไลอันต้องเอาตัวเองบังช่องแอร์เอาไว้ แม้มันจะเย็นจนแทบขาดใจก็ตาม ในฝันของเอมิลี่ตำรวจลากร่างหญิงสาวไปฝัง จากนั้นเอมิลี่ก็สะดุ้งตื่น มีเงามาทางด้านข้างรถ จากนั้นรถก็โยกทั้งคัน และเหมือนมีอะไรกระโดดอยู่บนหลังคา ไลอันพยายามเอาตัวของเขาบังเอมิลี่ให้มากที่สุด ผ่านไปพักใหญ่ทุกอย่างจึงสงบ และรู้แล้วว่าบนรถนี่เองคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เวลาผ่านไปจนเกือบตี 5ฤดูหนาวพระอาทิตย์จะขึ้นช้า ตอนนี้หิมะหนาจนแทบมองไม่เห็นรถ ทั้งคู่ยังไม่หลับ ไลอันสภาพดูแย่ลงเรื่อยๆ เขาชวนเธอคุยเรื่องแฟนเก่า เอมิลี่สารภาพ เธอเป็นคนเอาแต่ใจ จึงรู้สึกสบายและชินเมื่ออยู่ตัวคนเดียว ไลอันเถียง เอมิลี่ไม่ใช่คนเอาใจยากสักหน่อย แต่เอาใจเยอะเลยล่ะ เอมิลี่หัวเราะออกมาเป็นครั้งแรก อาการไลอันดูแย่ เธอจะเอายาแก้ปวดด้านหลังมาให้ แต่ไปเจอขวดน้ำอัดลมมันเปิดแล้ว น้ำในนั้นมีฟองและเป็นสีเลือด นี่มันฉี่นี่นา ไลอันคงฉี่เป็นเลือด แต่ไม่ยอมบอกเธอ ไลอันรู้ตัวเองอาการหนักก็ตอนที่เดินไปปั๊ม เขาอ้วกเป็นเลือดเลยเดินกลับมา เอมิลี่ตัดสินใจจะไปปั๊มเอง แต่ไลอันรีบเบรก ไอ้ตำรวจนั่นมันจะไม่เจอเหรอ เอมิลี่ต้องใช้โทรศัพท์ เธอจำได้บนเสาไฟฟ้าจะมีตัวแปลงสัญญาณ และก็จริงด้วย เสาต้นใกล้ๆนี้มีตัวแปลง เธอต้องการโทรศัพท์บ้าน ซึ่งเคยเห็นไลอันมีตอนเก็บของที่ท้ายรถ ส่วนเรื่องตำรวจนั่น ก่อนมันมาจะมีเสียงเพลงดัง ไลอันต้องเปิดวิทยุเอาไว้ ถ้าเพลงดังให้บีบแตรบอกเธอ ไลอันขอพูดความจริงถึงปรัชญาการเวียนเกิด เขารู้สึกดีมากถ้าเวียนเกิดมาเป็นแบบนี้อีก มันดีมากๆ เอมิลี่ถามกลับแม้แต่ภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่น่ะหรือ ไลอันตอบแบบไม่ต้องคิด ใช่ แต่สิ่งใหม่ที่เขาจะทำก็คือ การเดินเข้าไปหาเอมิลี่และเริ่มต้นจีบด้วยความกล้า เอมิลี่พูดเบาๆ นั่นคือสิ่งที่ควรทำที่สุด แล้วจูบหน้าผากไลอันก่อนลดระดับลงมาที่ปาก เขาว่ากันว่าคนที่ใกล้ตายมักจะไม่โกหก เอมิลี่ปีนขึ้นไปถึงยอดเสาไฟจนได้ เธอใช้กรรไกรที่พกเอาไว้ งัดฝาออกแล้วเสียบสายโทรศัพท์ด้วยความลำบาก เพราะใช้แค่มือเดียว อีกทั้งยังต้องมองไปที่รถอยู่เรื่อยๆ ในที่สุดก็โทรหาตำรวจติด แต่สัญญาณของเธอมันก็ขาดขาดหายหายจนสายตัดไป ตอนลงมาจากเสาเอมิลี่หล่นลงมา พอเงยหน้าขึ้นเห็นเท้าเปลือยเปล่ายืนอยู่ตรงหน้า เธอคือหญิงสาวคนนั้นที่เห็นในฝัน ใบหน้าและลักษณะท่าทางของเธอไม่ใช่คนแน่ๆ เอมิลี่รีบลุกขึ้นวิ่งกลับไปที่รถทันที เมื่อเข้ามาในรถ เอมิลี่รีบบอกไลอันด้วยความดีใจ เธอคิดว่าน่าจะติดต่อตำรวจได้ แม้สัญญาณจะไม่ดีนัก อีกไม่นานความช่วยเหลือจะต้องมาถึง แต่ไลอันยังคงหลับ เอมิลี่ลองเรียกพร้อมเขย่าตัว แต่ไลอันก็ยังนิ่ง เขาไม่ตอบสนองใดๆ เอมิลี่กอดร่างไลอันแล้วร้องไห้ด้วยความเสียใจ ทำไมเขาไม่รอเธอ ขณะที่ด้านนอกยังคงมีเงาผ่านไปมารอบรถเป็นระยะ ตอนนี้ 5:43 เอมิลี่นั่งคิดอยู่นานก่อนจะเอาร่างของไลอันลงมาจากรถ มีแสงไฟรถกำลังวิ่งเข้ามา เอมิลี่ตกใจจะกลับขึ้นรถ แต่ประตูเจ้ากรรมก็เปิดไม่ได้ เอมิลี่ไม่มีทางหนีแล้ว รถคันนั้นจอดแต่คนที่ขับมาคือจอห์นคนที่เธอเห็นที่ปั๊ม เอมิลี่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก จอห์นนำร่างไลอันขึ้นเบาะหลัง วิทยุกลับไปที่ศูนย์ แล้วพาเอมิลี่ออกจากตรงนั้น จอห์นเล่าเรื่องถนนสายนี้ให้ฟัง เริ่มแรกเมื่อปี 1950 มีตำรวจเลวคอยดักรถบริเวณนี้ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่โดนเรียกก็ไม่มีใครพบเห็นอีกเลย หลายรายหายสาบสูญ แล้วในคืนหนึ่งตำรวจเมาขับรถไล่เด็กจนตกถนน เด็กสองคนตาย ตำรวจนั่นก็ตายเพราะรถไฟไหม้ จากนั้นก็ครอบครัวจากนิวยอร์กนั่งหนาวตายในรถตรงข้างทาง ทุกเทศกาลจะมีอุบัติเหตุเสมอ เอมิลี่ถามเรื่องบาทหลวง ซึ่งกลุ่มบาทหลวงนั้นถูกพบเป็นศพแข็งตายบนที่นอน เนื่องจากสภาพอากาศ ในขณะนั้นจู่ๆก็มีรถคันหนึ่งวิ่งสวนมา เอมิลี่คุ้นเหตุการณ์นี้มาก จอห์นคิดว่าเป็นทอมเพื่อนของเขาจึงวิทยุหา แต่เอมิลี่มั่นใจนี่ไม่ใช่ทอมแน่ๆ รถคันนั้นเปิดไฟสูงวิ่งตรงเข้ามาด้วยความเร็ว จอห์นตัดสินใจหักหลบทำให้รถพลิกคว่ำแต่ก็กลับมาอยู่ในองศาเดิมได้ เหตุการณ์นี้เอมิลี่มีเลือดออกที่จมูก แต่จอห์นไม่เป็นอะไรมาก เขาจะต้องลงไปดูคู่กรณีเผื่อต้องการความช่วยเหลือ เอมิลี่ก็ลงมาจากรถ พอมองไปรอบๆ มันคุ้นมาก นั่นมันรถของไลอันนี่นา ห่างไปไม่ไกลก็เสาไฟฟ้า ยังมีโทรศัพท์ที่เธอเสียบคาเอาไว้ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ทั้งที่ออกจากตรงนี้ไปตั้งนานแล้ว จอห์นเดินลงไปที่เหวด้านล่าง มีรถคันหนึ่งพลิกหงายและเริ่มมีไฟลุก ภาพที่จอห์นเห็นคือมันเป็นรถตำรวจและมีคนติดอยู่ เอมิลี่วิ่งตามไปบอกอย่าลง จอห์นจะช่วยโดยไม่ฟังเสียงห้ามของเอมิลี่ แต่แล้วจอห์นก็ต้องแข็งไปทั้งตัว มีกลุ่มบาทหลวงเดินลงมา กระชากสายวิทยุในรถแล้วเดินกลับขึ้นไป ชายที่ติดอยู่ในรถโวยวายทำไมไม่ช่วยเขาทั้งที่เป็นหน้าที่ของพวกนักบุญ ถึงแม้เขาจะเป็นคนบาปหนาก็เถอะ ในเวลาไม่นานไฟก็ลุกท่วมทั้งคัน แต่แล้วก็มีร่างหนึ่งออกมาจากรถพุ่งเข้าหาจอห์นเจ้าตำรวจนั่นยังไม่สิ้นฤทธิ์มันเอามือจับตัวจอห์นร่างของจอห์นกลายเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว เอมิลี่กลับมาที่รถเกรดหิมะ พยายามสตาร์ทเครื่องแต่มันก็ไร้ผล ไอ้ตำรวจนั่นมาอีกแล้ว มันพยายามจะจับตัวเธอ ร่างของไลอันปรากฏขึ้น เขามาพร้อมกับเหล็กฟาดไปที่หน้าของมัน ร่างของมันสลายไปอย่างช้าๆ เอมิลี่สะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้ง จมูกของเธอมีเลือดออกจริงๆ เธอยังนั่งอยู่บนรถข้างๆศพของไลอัน เอมิลี่ไม่ไหวแล้ว เธอร้องไห้ออกมาเหมือนคนบ้า มีร่างร่างหนึ่งเดินมา ไลอันนั่นเอง เขามายืนอยู่ไม่ห่างจากรถมาก ไลอันพูด เขาเคยบอกแล้วถึงอย่างไรก็ต้องบอกเรื่องทุกอย่างแล้วก็ยิ้ม จากนั้นไลอันก็เดินนำหน้า เอมิลี่รีบวิ่งตาม แม้จะเร่งฝีเท้าแค่ไหนก็ไม่ทัน เส้นทางขึ้นภูเขาผ่านป่าที่มีหิมะหนา ผ่านบ้านร้าง จนมาถึงสถานที่ที่มีซากรถจอดจำนวนมาก ซึ่งมันก็คือหลังปั๊มน้ำมันที่เธอแวะพักนั่นเอง จากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ก็มาถึง เอมิลี่ได้รับการปฐมพยาบาล และศพของไลอันก็ได้รับการขนย้าย เอมิลี่หยิบรูปไลอันขึ้นมาดูด้วยน้ำตา แล้วหนังก็จบลงครับ ไลอันตายไปแล้วแต่ก็ยังมาช่วยเธอให้ปลอดภัย จนหาทางออกกลับไปที่ปั๊มได้ คิดไปคิดมาก็น่าสงสารไลอันนะครับ ชอบเขาแต่ไม่กล้าจีบ พอมีโอกาสก็ต้องมาตายซะก่อนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ